จะเอามีดเปิดเหรอ
จะรอดไม่รอดรอดู โอ้ ภูเขาก็สวยสวย เจ้าของช่องก็สวยสวยโอ้ยมันดีไปหมด ตอนนี้นะคะก็ถึงเส้นทางการไปสวนนะคะ ที่อยู่ในป่าคือสวนพี่ดาเนี่ยอยู่ในป่าเลยนะคะ เราต้องไปเส้นทางนี้อยากจะบอกว่าเส้นทางเนี่ยคือเส้นทางไปบ้านของพี่มดนะคะ มดสาวลุยกินแซ่บโอ้พี่มดกลับบ้านแต่ละทีคือเส้นทางแบบนี้จริงๆอ่ะ ดูสิคะข้างทางนะคะ เสียวๆถ้าเกิดว่าเอามอเตอร์ไซค์มานี่คือถ้าหน้าฝนนี่ลื่นมากนะคะ เนี่ย เอ๊ะบ้านพี่มดหลังไหนเนาะ พี่พอดีพี่สาวรู้จักกับพี่มดนะคะเราก็รู้จักกันแล้วก็พี่สาวเนี่ยจะผ่านทางนี้ตลอดพี่ดานะคะเขาจะผ่านไปในสวนในนาในไร่เขาเนี่ยทางนี้ตลอดโอ้ยสวยมากข้างหลังเป็นแบบภูเขาสวยมากนะคะ เสียงรถดังไม่ได้ยินแล้วเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศทางไปให้พี่ๆดูแล้วกันค่ะ
วิว สวยหรือเปล่า บ้านผมเป็นอย่างไร
นี่นะคะก็ใกล้มาถึงอาเขตของหมู่บ้านแล้วนะคะนี่จะเป็นหมู่บ้านของคนกะเหรี่ยงขาวนะคะ คือจะมีบ้านแค่ไม่กี่หลังเอง แล้วก็เดี๋ยวตามเส้นทางไปเรื่อยๆนะคะเนี่ยตั้งแต่ขับมาเนี่ยมีคือมีบ้านประมาณสิบหลังได้นะคะ แต่หนูไม่แน่ใจนะว่าถึงหมู่บ้านพี่มดหรือยังไม่รู้ว่าหลังไหนนะคะพอดีพี่สาวอยู่ข้างหน้าโอ้หมู่บ้านเขาเก่ามาก เป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวต้องลงไปทางนี้มันจะทางมันจะลำบากนิดนึงนะคะเดี๋ยวให้พี่ดูโอ้สวยอะตรงนั้นสวยมากเลย สวยมากเดี๋ยวไปนั่งข้างล่างก่อนนะคะ
วิว สวยหรือเปล่า บ้านผมเป็นอย่างไร ยินดีต้อนรับสู่ แม่ฮ่องสอนคันทรีไทยแลนด์เมืองแสนห่างไกล แต่มีวัฒนธรรม หลากหลายชาติพันธุ์ แต่เรามอบรักให้แก่กัน ผมเป็นไทยใหญ่เพื่อนเป็นกะเหรี่ยงสาวสองคนนั้นมงและมูเซอร์ลีซอก็น่ารักไม่แพ้ใครจีนอยู่นานก็สวยปะโอก็คนดี มงพูดว่ายอยองลีซอควางควาจีนพูดนีฮา กะเรียงขาวออมีโซเปอร์ลาวกะเรียงแดงลา ปะโอมังกาลาเดีย มุงเซออาโบระจา แล้วพี่น้องไตว่าไง ไม่สุงขา
เมืองแม่แห่งนี้มันช่างงามตา อุดมสมบูรณ์ธรรมชาติธาราอยากเจอหลายชนเผ่าให้คุณรีบมา ประเพณีงามลือนามชาติพันธุ์
อันนี้คือลงทุนมากในการถ่ายนะคะ อยากจะให้พี่เห็นบรรยากาศรอบข้างจริงๆ เห็นแบบว่าเป็นทุ่งข้าวโพดนะคะ แต่คือหนูอ่ะนึกว่าแดดมันจะร้อนแต่ว่าแดดครึ้มๆนะคะ อากาศครึ้มๆ ไม่รู้นะคะว่าบ้านพี่มดหลังไหน น่าจะอยู่ตามในหมู่บ้านนี้แหละ แต่พี่มดคงไม่อยู่หรอก หนูมาตามหาบ้านพี่มดเล่นๆเอง เดี๋ยวหนูจะไปในสวนแล้ว ถ้าพี่มดดูคลิปนี้นะคะ เข้ามาสู่เส้นทางหมู่บ้านแล้วนะคะ ของหมู่บ้านพี่มดนั่นเอง แต่หนูไม่ทราบนะคะ ว่าบ้านพี่มดหลังไหน แต่ว่าตรงนี้นะคะ คือหมู่บ้านของพี่มดเอง อากาศดีมาก คือทางที่อาจะไปในสวนพี่ดาที่อยู่ในป่านี่ก็คือมันผ่านหมู่บ้านนี้ด้วยนะคะ มันผ่านมาประมาณสองหมู่บ้านกับหมู่บ้านนี้ แล้วก็เดี๋ยวอีก ไม่ไกลแล้วจะถึงแล้วนะคะ ยังมีตู้โทรศัพท์อยู่เลยอะ <laughs> นึกถึงสมัยก่อนนะคะ
พ่อแม่
ตอนนี้นะคะ ก็มาถึงสวนของพี่ดาของพ่อแม่พี่ดาแล้วนะคะพ่อแม่กำลังกินข้าวอยู่เลย ว่าจะมาทำกับข้าวนะคะ
เยอะ ค่ะยำยำ
ทำกินอะไรคะแม่
อันนี้ยำมะเขือ
ยำมะเขือ เรียกว่าอะไรคะแม่ภาษากะเหรี่ยง
ภาษากะเหรี่ยงเหรอ
กอ
สกอ
กอ
ก็สกอฮอกสกอ
อ๋อ สกอฮอนะคะ
สกอฮอก
หอมยำมะเขือ
ตำมะเขืออันนี้ก็ตำมะเขือ
อันนี้ก็ตำมะเขือเหมือนกันเรียกว่าอะไรคะแม่อันนี้
สกอสกอตุ
สกอโตสกอฮอ
สกอฮอตัว
สกอฮอโตอันนี้เผาย่างอะไรคะแม่
พอทำกับข้าว
อ๋อ เดี๋ยวหนูจะเอาหมูมาย่าง ค่ะหนูเอาหมูมาด้วย
ทำกับข้าวหุงข้าวก็หุงตรงนี้แหละทำกับข้าวทำตรงนี้หมดเลย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
วันนี้ไม่มีเนื้อนะ
หนูเอามาค่ะ
ไม่เออเอามา
<laughs> หนูเอามา
ไม่มีเนื้อก็อยู่ได้
เออนี่มันนี้ก็อยู่ได้ขอแค่มีผักนะคะ
ฮะ
กินผัก
ค่ะ อันนี้ปลูกอะไรคะแม่
อะไรเหรอ
ข้าวโพดเอ้ยปลูกข้าวโพดเหรอคะพี่ดา
แม่จะปลูกอันนี้แม่ปลูกอะไรนะเขาเรียกว่ามันเทศ
อ๋อ มันเทศ กว้างกว้างแล้วก็ข้างในจะเป็นป่าผักกูดใช่ไหมคะพี่ดาที่นี่ เนี่ยที่พี่เข้ามาทางนู้นนะคะ ตามริมน้ำจะเป็นผักกูดเยอะมากเป็นป่าผักกูดเคยมาเก็บ ใบเนี่ยที่เขาทำหลังคาบ้านนะคะ อืมกว่าจะมาถึงไส้ท้องไส้ปั่นป่วนมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราก็ไปนั่งพักกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราทำกับข้าวกินกันที่นี่ค่ะ
โอ้
โอ้ย <laughs> ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะย่างซี่โครงแม่ก็เหลาไม้ไผ่ไว้ให้นะคะ อันนี้คือ
แต่ต้องอ่ำไม่
วิถีใหม่
มันแน่นจังอ่ะ
สัญญา
นี่คือเครื่องหมักคือแม่เป็นคนตำเองทั้งหมดนะคะ เป็นเครื่องสมุนไพรหอมมาก
น้องเคยได้ไปบ้านกับเดียวเอาจุ้งลงได้ดอกมุมหมดนะเข้าเอาสีเลยนึ่งกี่มาพวกเขานึ่งอ่ะ
เอาไฟลงอ่อนๆเลย เอาไฟอ่อน
อืม อ๋อต้องย่างรมควันแบบไฟอ่อนๆ โอ้ฝนตกด้วยบรรยากาศดีมากเลยค่ะพี่ดา ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปเก็บพริกนะคะ เพื่อจะมาอ่าทำน้ำจิ้มนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้คือ
เด็กปวดรอบอยู่
คนขับรถให้พีชนะคะ
คือเขาพัดมามาด้วยได้ไปแล้วมาจะผู้หญิงนกแค่นี้
ได้ไปได้ไหมคะ
นี่ดูวิธีเปิด
ดูวิธีเปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอามีดเปิดเอา อืม
อืม จะรอดไม่รอดรอดู ได้ไหมพี่ดา เอาที่เหยียบไม่มีอ่ะพี่ดา ไปได้ไหมคะ โอ้ โอ้โหข้าวสวยมาก อ๋อเขากำลังปลูกข้าวโพด อ้าวดับเครื่องไงพี่ดา
ก็ไม่ด่าว่าเดี๋ยวเปิดไม่ได้
ไม่มีกุญแจนะดับไม่ได้ เออไม่มี
โอ้ยทำไมผอมอย่างเงี้ยลูก
เปื้อนหมดเลย <laughs> อันนี้คือสวนที่เราจะมาเก็บพริกนะคะ สวยมาก
พี่เก็บ
ค่ะอ๋อพี่ดาไปดูอะไรคะ
พี่ไปหาคน
อ๋อ นี่นะคะคือ ต้นพริกที่เราจะมาเก็บ นี่เห็นแล้วนะคะหนึ่งเม็ด คือสวนนี่ปลูกทุกอย่างนะคะเนี่ยนาข้าวเขาสวยมาก น่าอิจฉาชีวิตตัวเองจังเลยนะคะ ได้อยู่แบบกับธรรมชาติอยู่กับป่ากับดอยโอ้ดีจังเลย เกิดเป็นคนดอยนี่ดีอย่างนี้นี่เอง นะคะตอนนี้เราก็เก็บพริกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะคะไปค่ะพี่ดา
ไป
พี่ซ้อนพี่ดาเสียวมากตอนนี้พี่ดาซ้อนพี่จะเสียวหรือเปล่า แน่นอน
มันไม่มีที่เหยียบ
<laughs>
ฮะ ไม่ได้อะถ้ารถพ่อเนี่ยรถพ่อเนี่ยถ้าเกิด
ตอนนี้นะคะซี่โครงย่างของเราก็เริ่มจะสุกแล้วนะคะหอมมาก หอมมากเลยนะคะ เดี๋ยวย่างอีกสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะกินกันที่สวนของพี่ดานะคะ ซึ่งฝนตกบรรยากาศดีมาก
นะ
หอมหอมนะคะ เดี๋ยวถ้าเรากินกันเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปทำกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งกันต่อนะคะ ก็คือการไถนานั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวพี่ดาจะพาพี่นะคะ ไปดูป่าผักกูดด้วยนะคะ ป่าผักกูดรอบเนี้ยคือฝนมันตกมันจะเขียวแล้วมันจะสวยมาก มันจะเยอะมากนะคะ แต่ว่าคลิปเนี้ย ขอตัวไปกินหมูย่างก่อนนะคะซี่โครงย่างหอมๆนะคะ เอามายั่วๆ โอเคค่ะเดี๋ยวนี้จะขอตัวไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe นะคะ กดแชร์ให้พีชด้วย แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ ในเพจลูกพีช Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ
แหมจะเป็นเรื่องแก้